คิรินยอดนักรีวิว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กิรินยอดนักรีวิวใช่ไหม
ใช่ คิรินยอดนักรีวิว
วันนี้นะครับเราจะมารีวิววิตามินซีในเซเว่นนะเพราะว่าน้องคิรินเพิ่งป่วยไปเมื่อต้นเดือน และป๊าป๊าก็เพิ่งป่วยเหมือนกันเราเลยไปหาวิตามินซีมากินดีกว่าแต่วิตามินซีไม่ได้ช่วยให้หายป่วยนะมันช่วยป้องกันนะมันช่วยป้องกันการไม่สบายนี่น้องคิรินยังไออยู่เลยเห็นไหมครับ
ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ
พรุ่งนี้หน้าฝนเดือนกันยาตุลาเนี่ยไม่สบายกันเยอะนะน้องๆก็ไปหาซื้อวิตามินซีกินกันได้นะแต่ต้องดูด้วยนะว่ากินไม่เกินกี่มิลลิกรัมต่อวันนะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูนะครับมา มีอะไรบ้างอุ้ยเกือบหล่น
เอา
เอาอันนี้ก่อนละกัน
ไม่เอา เอาอันนี้ก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
เอาอันนี้ก่อนเลยครับ
มามาดูซิ คิดโด ไอ เอ็ม ยู Acerola C Plus Multi Vitamin โอ้โหอันนี้ วิตามินยี่ห้อคิดโดอันนี้คิรินเคยกินไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่น่าเคย
อันนี้ซองละประมาณเกือบห้าสิบบาทนะประมาณแบบสี่สิบบาทประมาณเนี้ย
ราคาใช้ได้เหมือนกัน
ราคาใช้ได้
Let me help you ให้ป๊าป๊าช่วยแกะครับโอ้ยแต่แต่มันดีมันเป็นซิปล็อก มันเป็นซิปล็อก
อ๋อ แพคเกจจิ้งเขาดีอะนะ
เดี๋ยวป๊าป๊าขอดูนะแกะไง นี่ยังไออยู่เลยเห็นไหมน้องฮิริน นี่เรียบร้อยแล้วอ้าวมาลิน ผมเป็นซิปล็อก เดี๋ยวให้ดูก่อนดิให้ดูข้างในก่อน
เฮ้ย มันยังหยิบไม่ได้
ก็เดี๋ยว
ต้องเอาอันนี้ออกก่อน
อ๋ออันนี้กันชื้นนะ
มีการชื้นด้วยห้ามกินเด็ดขาดอันนี้
ต้องเทต้องเท
อันนี้ไม่ใช่ของกินนะคะอันนี้
ต้องเท
เออ
ไม่ใช่ของกินนะลูกๆนะเด็กๆนะ
อ่าดูดูดู เป็นเม็ดอย่างนี้นะ อ่ะป๊าป๊าขอกินอีกครึ่งหนึ่ง
เนี่ย เอออร่อยอร่อย
วิตามินซีเลยอร่อย
อร่อยตอนหลังก็อร่อยแต่ตอนข้างหน้ามันเหมือนรสไก่
รสอะไรเนี่ย อ๋อ รสส้ม
ตอนข้างหน้ามันเหมือนรสไก่มาก
คุณไปกินไก่ที่ไหนมา วิตามินซีรสส้มเลยอันเนี้ยอร่อยนี่ แล้วเขาดี ที่ราคาสูงเพราะอาจจะมีซิปล็อกตรงนี้ครับอ่าล็อกได้
อันนี้กี่มิลลิกรัมอ่ะ
อันนี้ <coughs> ขออ่านแป๊บหนึ่งนะ เขาเขียนว่า acerola cherry หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัม แล้วก็มีอื่นๆอีกหลายหลายหลายอันเลยอ่ะคือป๊าป๊าอ่านไม่หมดจริงๆแม่เพราะว่าส่วนประกอบเขาเยอะมาก นี่นะสองสองมันสองอันนี้เลย อืม อ่า
ต่อไปต่อไป
ต่อไปยี่ห้อเดียวกัน
อันนี้ ยค่ะ
คิดโด Pro ดี เอช เอ plus Bilberry นะ รส Mix Berry อ่าเดี๋ยวเราลองดูนะ ป๊าป๊าขอแกะก่อน
อยากลอง
อ่ะลองลองลอง คือคิดโดเนี่ยเขาทำให้มาเคี้ยวได้เลยเคี้ยวง่าย
ได้ไหมอ่ะให้ผู้ใหญ่ช่วย
มา ไม่เป็นไร แพคเกจจิ้งของของดี
รีวิวจากผู้ที่ไม่สบายจริงๆนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ มาแกะนี่
ระหว่างที่ป๊าป๊าแกะนอกจากที่น้องๆทานวิตามินซีแล้วต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะคะ
อันนี้ก็ กินไม่ได้เหมือนกัน
ใช่อันนี้เป็นซองกันชื้นเอามาเลยลูก
ไม่ไม่ เอากันชื้นออกก่อนมันมีกันชื้น
อ่าไม่เป็นไรกินเลยนี่นี่นี่เอาให้ป๊าป๊าเม็ดนึงดินี่กันชื้นอยู่นี่ ห้ามกินเด็ดขาดนะครับห้ามกินเด็ดขาด
ไม่ใช่ของกินนะลูก ส่วนอันนี้เป็นของกินเม็ดสีม่วงๆชมพูชมพู น่าจะไม่ถูกปากน้องคิริน
เฮ้ยนี่จริงๆหอมเบอร์รี่นะ หอมเบอร์รี่เลย
ถ้าเด็กคนไหนชอบกินตระกูลเบอร์รี่
อันนี้แนะนำ อันนี้อันนี้แปลกใจว่าเขาบอกว่ามีน้ำมันปลาทูน่าชนิดผงผสมด้วยนะแสดงว่ามี ดี เอช เอ หรือเปล่าอ๋อมีโอเมก้าสามกับหกด้วยอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีครับ กินสองอันไปเลยแนะนำ ให้ได้ อร่อยคิดโด ต่อไป โอ้โหอันนี้ของโปรดใครเนี่ย
ลิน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 
ไม่จะบอกว่าอันนี้
อย่าเล่นเหรอ
เป็น เอ็ม เค วิตามินกัมมี่ เป็น
เคยกินแล้ว
เยลลี่ผสมวิตามิน นะแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าอ่านก่อนว่าผสมวิตามินอะไร gummy เยลลี่กลิ่นสตรอเบอรี่กินกินบ่อยแล้วอันเนี้ย
มันบอกว่าว่าจะเป็นรูปอะไร
เอ่อสตรอเบอรี่
ไม่ใช่
รูป
องุ่น
อ่ะคิรินกินโชว์เลยครับ เป็นไงบ้าง yummy ไหมอร่อยไหม
อันนี้มันจะเป็นเจลลี่เนาะ
เยลลี่
แตกต่างกับเมื่อกี้นะ
แตกต่างเลยแตกต่างเลยไหนป๊าป๊าขอลองบ้างสิ
อืม
หอมเลย อร่อย แต่ว่าต้องระวังมากเพราะว่ามันเป็นเยลลี่
อันนี้ต่อเลยค่ะ
ต่อไป อันนี้รสสตรอเบอรี่ของที่นี่รสอะไรไหนขอดูสิ Mix Berry
แกะเลยนะ
แกะเลยครับ นี่ยังไออยู่เลย เอาโชว์ก่อนนะ Mix Berry High วิตามิน บี สิบสอง โอ้โห องุ่นนี่นะ สีม่วง
อันนี้ไม่แข็ง
เหรอในหอนี่นะ หวานกว่านิดเดียวหอมองุ่นเนาะอืมหอมองุ่น เดี๋ยวค่อยกินต่อนะอันนี้ห้ามกินห้ามจับ ต่อไปครับเอาไหนครับ นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์เพื่อนหน่อย
จะมีสองรสอ่ะไหมถ้ายี่ห้อนี้จะมีสองรส
มีสองรสโชว์เลยเป็นรส สับปะรดและรสส้มจริงๆอันเนี้ยน้องคิรินกินเป็นประจำเลยนะบอกได้เลยว่ายี่ห้อเนี้ยกินเป็นประจำมากๆเลย
ราคาไม่แรงด้วยนะ
ราคาไม่แรงแล้วกินแทบทุกวันจริงๆป๊าป๊าให้กินวันละนะ สี่ถึงห้า เม็ดทุกวัน เอาแกะเลยเอารสไหนก่อนเอาสับปะรดหรือรสส้ม เอาสับปะรดก่อนนะโอเค
จะยังไง
มา let me help pineapple วิตามินซียี่ห้ออะไรเนี่ย Extra
เอ็กซ์ตร้า
วิตามินซีหกสิบมิลลิกรัมนะ
เอ็กซ์ต้านี่เป็น ร้านขายยาในในที่แบบอยู่ในเซเว่น
อ๋อ
ใช่น่าจะเป็นของเซเว่นคิดว่าอันนี้ไม่แน่ใจ
โอเค คิดว่าอ่าได้อ่าเดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้ สักครู่นะ โอเค
แกะเลย
ครับผมนี่น่าจะแกะตรงนี้แหละ อ้าวลองดู กิน
อันนี้แตกต่างกันเมื่อกี้เป็นซิปล็อก
อันนี้เป็น อ่า
ราคาจะสูงกว่า
ใช่
มันใสๆอ่ะ
แต่นี้ก็คือถ้ากินไม่หมดก็ หายางมัดไว้
ต้อง หาอย่าง
ไม่อร่อยอ่ะ
เป็นรสสับปะรดน้องคิรินจะไม่ค่อยชอบกินรสสับปะรดจะชอบกินรส รสส้ม
มันเป็นรสสับปะรดเลยครับถามว่าถามว่า ก็คือวิตามินซีรสกลิ่นสับปะรดนั่นเองนะใช้ได้อันนี้ใช้ได้น้องคิรินกินประจำแต่แต่น้องคิรินจะกินรสส้มคิรินเอาไหนก่อนเหลือสองอันสุดท้าย
อันนี้
โอเค
อ้าวทำไมไม่กินวิตามินซีอันนี้ก่อน
เออกินนี้ก่อนไหมล่ะเอาไหมลองดู
นะ
ไม่เอาอันนี้ก่อน
โอเคโอเค
อ่าอันนี้ก่อนนะ
เอ้า
ไอ้ไอ้
ไม่แก่
อันนี้ก่อนคือ
เงียบกันไปเลย
ไบโอฟาร์ม วิตามิน gummy เหมือนกันอันนี้น่าจะเป็นเยลลี่แน่เลย วุ้นเจลาตินสำเร็จรูปผสมวิตามินซีกลิ่นส้มและกลิ่นสตรอเบอรี่ไบโอฟาร์ม อันนี้เป็นเยลลี่อีกแล้วเหรอกิริน
จะ
ไหนมาลองสิ มา let me help let me help you
โอเค
อันนี้ไม่มีซิปล็อกนะ โชว์ก่อนโชว์ก่อน
โอ้ไม่เห็นหรอก เป็นแบบนี้เลย
อ๋อเป็นสีส้มอุ้ย อ๋อมันเป็นรสส้มกับรสสตรอเบอรี่ครับ ไหนให้ป๊าป๊ากินนะนะ อร่อยไหมเนี่ย อืมอร่อย นิ่มกว่านิ่มกว่า
นิ่มกว่าของ เอ็ม เค
นิ่มกว่าของ เอ็ม เค อร่อย เด็ก
กินง่ายเนาะ
กินง่ายเด็กน่าจะชอบมาก อ่าสุดท้ายแล้ววิตามินซีที่เราหาได้ในเซเว่นนะ เอ็กซ์ตร้าเหมือนกันแต่อันนี้กลิ่นส้ม หกสิบมิลลิกรัม
ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
เน้นย้ำอีกทีว่าน้องคิรินกินเกือบทุกวันอันนี้ใช่ไหมครับกินทุกเช้ากินหลังอาหารเช้า
อันนี้อร่อยมากสุดในโลกเลย
สุดในโลกเลย ป๊าป๊าจะสอนให้น้องคิรินกัดเสมอเพราะว่าจะได้ไม่ติดคอ
เป็นไงคะ
อ้าวมาเรียง มาครับวิตามินซีในเซเว่นอันดับหนึ่งของยอดนักรีวิวคิรินคือไหนครับ อ้าว เมื่อกี้บอกอันนี้อร่อยมากแต่อันนี้คืออันดับหนึ่งนะ
เพราะว่ามันเป็นกัมมี่ด้วยหรือเปล่า
ใช่มันอาจจะถูกปากเด็กๆไงครับคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าน้องคิรินเคยกินหมดละยกเว้นคิดโด เพิ่งเราเราเราเพิ่งเห็นในเซเว่นเหมือนกันเราเพิ่งเห็นเหมือนกันคิดโดยกเว้น
เล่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 
คิรินชอบอันนี้ที่สุดเหรอ
แต่แต่แต่
แต่ป๊าป๊าชอบอันนี้มากกว่า
อันนี้ของอะไรเนี่ย
แต่น้องคิริน
อันนี้ในเครือ
อันนี้ของ
เอ็ม เค
ในเครือ เอ็ม เค แต่อันนี้เป็นของไบโอฟาร์มอ่านี่นักรีวิวรีวิววิตามินซีในเซเว่นอันนี้ที่เห็นน้อยๆอย่างเงี้ยคือไม่ใช่เลยนะเราเราหาได้แค่นี้ในเซเว่นแถวบ้านเนาะ
บางรสชาติเราก็ไม่ได้หยิบมา
อ่าบางอันก็ไม่หยิบมา
เพราะว่าน้องคิรินเขาเขาไม่ชอบในรสนั้นจริงๆ
อ่า
ค่ะ
คือไม่ถูกปากจริงแค่แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะนี่ยังกินต่อเลยนะก็หน้าฝนนะครับน้องๆหนูๆดูแลสุขภาพตัวเองนะกินวิตามินซีเพื่อป้องกันหวัดนะป้องกันโรคต่างๆและที่สำคัญต้องอะไรครับ
แปรงฟัน
เห็นไหมต้องแปรงฟันนะอย่างน้อยๆเช้าเย็นก็ยังดีนะอย่างน้อยๆต้องเช้าเย็นอยู่แล้วแหละแต่ถ้าแปรงระหว่างมื้อได้ก็ดีใช่ไหมคิริน
กลางวันก็ได้
นี่เห็นไหมน้องคิรินก็เพิ่งไปตรวจฟันที่โรงเรียนมาใช่ไหมลูกอ่านี่น้องคิรินเดี๋ยวนี้แปรงฟันเองแล้วอนุบาลสามแล้วโอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์กดจับจะไคร้ให้จิลินด้วยนะ
อ่าแล้ว อี พี หน้าจะรีวิวอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ
รู้แล้ว
เอาอะไรจะรีวิวอะไร
พยายาม
ฮะ
พยายาม
ชยาม ชยามคือ
สลาม
สลามอ๋อการทำสลาม
สลาม งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยว่ากันว่า อี พี หน้าจะเป็นอะไรก่อนเนาะโอเควันนี้ลาไปก่อนครับไปกินเยลลี่ต่อบ๊ายบาย เดี๋ยวหกครับเดี๋ยวหกครับ เดี๋ยวหกนั่นหกแล้ว